สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ นั่งนั่งอยู่ในดงบอนสีอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับเอาใจนะคะ คนชอบบอนสีสีแดงนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบบอนสีที่มีสีแดงเนี่ย ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะที่ จะแนะนำนะคะ แดงมากแดงจนแบบหน้ามืดนะคะนี่ ตัวนี้มีชื่อว่า นางพลิ้วนะคะ ทุกคนนางพลิ้วนะ ใบเขาจะแบบแดงจนแบบเข้มแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าใบนี้โดนหอยทากกัดนะ เวลาที่เราปลูกนะช่วงค่ำๆนะคะ พอสัก เริ่มหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยจะต้องมาคอยส่องทุกวันเลยนะคะ จะมีหอยทากค่ะ อย่างต้นนี้โดนง่ำไปแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม ใครที่ชอบบอนสีสีแดงนะคะ ทุกคนตัวนี้จะแดงมากนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะรู้เลยว่าบอนสีนางพลิ้วเนี่ยเขาจะแดงเข้มจนแบบเหมือนกับแบบ หน้ามืดเลยเขาเรียกว่าแดงหน้ามืดเลยนะคะ เขาก็จะเล่นสีนะคะ ตรงกระดูกเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง สะดือเขาก็เป็นสีแดงค่ะ ขอบใบแผ่นพื้นใบเนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลย แล้วก็ขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เล่นจนแบบใบเขาบางเลยอะค่ะ เล่นสีจนแบบใบนี่แบบบางเลย เราจะมองเห็นมือเลยอะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังใบเขานะคะ ใบของเขาก็จะสมชื่อเลยนะคะ นางพลิ้วใบเป็นริ้วๆนะคะ บิดๆเบี้ยวๆแบบนี้บิดๆงอๆ พลิ้วเลยเนี่ยค่ะ ก้านของเขานะคะจะเป็นสีดำค่ะ ก้านเป็นสีดำนะคะ ต้นนี้เราเพิ่งได้มาได้มาปลูกมา ตอนที่ได้มาจะเป็นต้นเล็กนะคะ เป็นเบบี เป็นต้นเล็กๆ ทีนี้ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะคะ นี่ โตเร็วมากๆนะคะ หนึ่งเดือนครึ่งจากที่เราได้มาก็จะมีอยู่แค่สองใบเล็กๆนะคะ ตอนนี้แบบ โตเร็วนะคะ ถ้าใครที่ชอบบอนสีสีแดงจัดๆสีแดงเข้มเนี่ยก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ นางพลิ้วนะคะ เล่นสีแดงแบบถ้าทุกคนได้เห็นสีจริงๆของเขาเนี่ยก็คือแบบแดงมาก ใครมาเห็นนี่ใครเข้ามาเที่ยวที่บ้านนะคะ มาดูต้นไม้มาเห็นก็จะสะดุดตากับ ต้นนี้นะคะ มีหลายคนบอกว่าชื่นชอบมาก แต่ว่าเขายังไม่มีหน่อนะคะ ตอนนี้ตอน ป๊อปขุดเขาขึ้นมาล้างมาดูนะคะ ภายในระยะเวลาจากที่เราได้รับมาประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง เขาเริ่ม หัวของเขาประมาณเท่ากับ เหรียญเหรียญห้านะคะ แล้วก็ตัดตัดท่อนล่างออกไปไปผ่า ได้สี่ชิ้นนะคะทุกคน ตอนนี้เริ่มเริ่มแทงแทงเป็นหน่อขึ้นมาแล้วอะค่ะ ในชิ้นผ่าของเรานะคะ แต่ว่ายังยังไม่โผล่ใบเลยเนาะ แล้วก็เอาต้นต้นเขามาปลูกไว้ต่อที่เดิม สวยมากๆนะคะ คาดว่าถ้าเกิดเขาเป็นกอเนี่ยก็คงจะสวยมากนะคะ ขนาดมีแค่ต้นเดียวเนี่ย ยังมองดูนี่ก็ยัง ยังสวยนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือใบของเขาอะค่ะจะ บิดบิดนะคะ เนี่ยค่ะ บิดบิดเป็นสมชื่อเลยนางพลิ้วนะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็ลองหากันมาปลูกดูนะคะ บอนสีมีชื่อว่านางพลิ้วนะคะ อยู่ใน ตับรามเกียรติ์นะคะทุกคน น่าเสียดายใบนี้โดนหอยทากง่ำไปแล้วนะคะ เรายังเก็บไว้อยู่นะ เสียดายเขาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาติดตามกันเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ แล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ อยากจะดูบอนสีตัวอื่นๆต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ